สวัสดีค่ะคลิปนี้เปิดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา เปิดตุ๊กตาตัวใหม่ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะไม่รู้ตัวอะไรอยากได้ตัวนี้ค่ะ
ไหนไหนมันคือเป็นยังไง
อยากได้ตัวนี้ที่สุดเลยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม
โอ้เหรอในนี้มีทั้งหมดห้าตัวเลยเหรอหรือว่ามีเหรอ
มีทั้งหมด5ตัวแต่ ได้ตัวเดียวหนูอยากได้ตัวนี้ที่สุดเลยมาลุ้นกัน
อ๋อ
ออก
อะไรอ่ะ
ได้ตัวมาอย่าเพิ่งเปิด
อ๋ออย่าเพิ่งเปิดตกใจหมด
เฮ้ย จะได้สีอะไรอ่ะ <gasps> เราได้สีนี้
โอ้ ตรงเป๊ะเลย ว้าว
สงสัยจะต้องใส่คอนแทคให้น้อง
<laughs>
คอนแทคน้องมีสองสี
อ๋อเหรอ นี่มันตุ๊กตาอะไร
ก็บอกว่าเราบอกบัว power puff เท่ากับไม่รู้ไง
ไหนขอดูซิไหนขอดูซิ อันนี้เป็นตุ๊กตา Roblox บวก Powerpuff เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ไหม คิเอโดเยลี่
Wow.
คิดได้ยังไงไหนดูโอ้โห ทำอะไรน่ะนวดทำไมอ่ะ
ไม่ มันนิ่ม
อ๋อมันนิ่ม
จะใส่คอนแทคก่อน
ใส่คอนแทค
ให้น้องมีขนตายาวเยอะเลย แล้วก็เอาไปไว้ข้างหลัง แต่ผมมาจะ <gasps> ผมสวยมากเลย Oh my god The special, special, the special, special วันนี้ได้ผมสีที่ต้องการ
โคตรเท่เลยอ่ะผมทำไมเป็นสีแบบนี้อ่ะใครเป็นคนสอนให้ทำเนี่ย
หนูทำเองครับ
จริงเหรอ
Wow.
เอา
น่ารักจัง
แล้วเสื้อน้องล่ะ
ยังไม่ได้ใส่เสื้ออีก โอ้ ว้าว
โอ้ my god มีกางเกงสวยด้วย
อื
อุ๊บ
ม
เพอ
อู้
หมดแล้
เอาไหนขอดูผลงานหน่อยโอ้โห
ว
ขาแลบนิดนึง ไม่เป็นไรเออ
หนูพยายามทำให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อหนูตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าหนู ให้ตรงนี้มันเป็นตรงสวยไง
อ่า
ทุกคนมันนิ่มมากเลย
เออ
สั่งจากหนูก็ได้นะ
เฮ้ยขายอีกแล้ว
ขายนะครับ
อันเท่าไหร่อ่ะ
20 บาทค่ะ
20 บาทส่งยังไงนะ
ถ้าอันใหญ่30 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นอันเล็กน่าจะต้องอันเล็กประมาณนี้คือต้องประมาณนี้ก็คือ20 บาทนะคะ แต่ถ้าประมาณ ประมาณเล็กกระปิดหนึ่งน่าจะต้องแพงหน่อย100 บาท
มันยากเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
เคยทำแล้วมันยากมาก
เออเดี๋ยวส่งให้ใช่ไหม
กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs> เยลลี่ขา
อะไร
กินนมนะคะ
ครับ
ไปค่ะ
เก็บก่อน
เฮ้ย